มีข่าวใหญ่ครับวันนี้กับ สอง อดีตกองหน้าของเราครับ ทั้งเดิร์ก เค้าท์และก็เฟร์นันโด ตอร์เรสครับผมมาอัปเดต สอง ข่าวนี้ไปพร้อมกันเลยครับ มีรายงานของสื่อในฮอลแลนด์ครับว่ากลุ่มของเดิร์ก เค้าท์เนี่ยเตรียมจะซื้อหุ้นทีมในอังกฤษครับ ซึ่งเขาคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นโบลตันวันเดอเรอร์สครับ อดีตกองหน้าตัวรับของลิเวอร์พูลครับ ตอนนี้วัย สามสิบแปด ปีแล้วครับ แล้วก็เพิ่งจะแขวนสตั๊ดไปเมื่อปีที่แล้วกับทีมเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเดิร์ก เค้าท์เนี่ยจะเป็นหนึ่งในนักเตะหลายคนครับที่จะเข้าร่วมลงทุน พร้อมที่จะเข้าร่วมลงทุนกับนักธุรกิจชาวฮอลแลนด์ ที่ชื่อว่าร็อบแจนเซนครับ กับโปรเจกต์ที่จะเทคโอเวอร์ทีมในลีกวัน อี เอฟ แอล นั่นเอง แจนเซนครับเขาให้สัมภาษณ์แบบกักกักนะฮะ กักกักครับ เขายังไม่ยอมพูดอะไรในเรื่องนี้ครับ แต่สื่อฮอลแลนด์ครับอย่าง เอ ดี บอกว่ากลุ่มทุนเนี่ยนะครับของร็อบแจนเซนเนี่ยมองกันไปที่โบลตันวันเดอเรอร์สเป็นหลักเลยนะครับ แจนเซนเขาให้สัมภาษณ์กักๆแบบนี้ครับ บอกว่า เรื่องนี้มันยังอีกยาวไกลนะครับ กับการที่จะไปร่วมทุนกับเรานักเตะอดีตสตาร์นะครับ พวกนี้ยังยาวไกล แล้วก็มาดูเรื่องของโบลตันอีกนิดนึงนะครับ โบลตันเนี่ยเพิ่งจะตกชั้นจากแชมเปี้ยนชิพปีที่แล้วนะครับ ตกไปลีกวัน แล้วก็ผลการดำเนินงานแล้วก็พิษ ในเรื่องของเม็ดเงินนะฮะ ถังแตกเนี่ย ถังแตก ถังแตกนะครับ เรียกว่าถังแตก ก็จะทำให้โบลตันเนี่ยนะครับ ออกสตาร์ทในซีซั่นนี้ด้วยการลบ สิบสอง แต้มในลีกวัน ก็ถือว่าทีมค่อนข้างโคม่าอยู่นะครับผมมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ที่เดอร์เขาจะซื้อหุ้นนะครับ ทีมอย่างโบลตันนะครับผมก็รอติดตามกัน ส่วนอีกข่าวหนึ่งครับ หลายคนน่าจะรู้แล้วตอนนี้กับเรื่องของเฟร์นันโด ตอร์เรสครับ ตอร์เรสเนี่ยเขาประกาศแขวนสตั๊ดนะครับ ผ่านทาง Twitter ครับ Twitter ของตอร์เรสเนี่ยมีผู้ติดตามกว่า สี่ ล้านคนเลยนะครับ แต่เขาก็บอกว่าเหตุผลทั้งหมดครับ เขาจะบอกอีกทีนะครับ ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ที่กรุงโตเกียว กลับมาดูผลงานสถิติของตอร์เรสกันนิดหนึ่งนะครับผม ที่ผ่านมาครับ ตอร์เรสลงเล่นให้กับทั้งแอตเลติโกมาดริด ลิเวอร์พูล เชลซี เอซีมิลาน กลับมาที่แอตเลติโกมาดริดรอบที่สองครับ และล่าสุดครับทีมสุดท้ายของเขาคือซากันโทสุ ในศึกเจลีก เฟอร์นันโด ตอร์เรสครับอยู่กับลิเวอร์พูลสี่ฤดูกาลทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับ แล้วก็ย้ายไปเชลซีครับ หลังจากที่เขาสถาปนาตัวเองเป็นกองหน้า World Class นะครับ ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเจ้าตัวก็เป็นที่รักและก็ที่หวงแหนของแฟนๆลิเวอร์พูลไปแล้ว ซึ่งการเล่นในลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับถือเป็นการสร้างผลงานได้แบบว่าสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ถือเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าและก็เป็นสถิติสโมสรในเวลานั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นสถิติค่าตัวแพงที่สุดของสโมสร ในตอนนั้นเลยคือราคา ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ เฟอร์นันโด ตอร์เรสครับ สร้างสถิติปรากฏการณ์เลยนะครับ กับการยิง แปดสิบเอ็ด ประตูครับ จากการลงเล่นเพียง หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสอง เกมเท่านั้นครับ แล้วก็อีกหนึ่งสถิติของตอร์เรสที่สำคัญครับก็คือ ลงเล่นในฤดูกาลแรกครับยิงไป สามสิบสาม ประตูในปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด ครับ และ สิบ ปีที่ผ่านมาสถิตินี้เพิ่งจะถูกทำลายลงนะครับ โดย กองหน้าคนเก่งของเราอีกคนครับ ก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ ตอร์เรสทำสถิติครับ ยิงมากที่สุดปีแรกที่ลงเล่นครับ สามสิบสาม ประตูครับ ในปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด สิบ ปีถัดมาครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ มาทำลายสถิตินี้ด้วยการยิงแซง สี่สิบสี่ ประตูครับ ตอร์เรสยิง สามสิบสาม ซาลาห์ยิง สี่สิบสี่ ครับ และแน่นอนครับว่าเฟอร์นันโด ตอร์เรสครับ เป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ ผลงานส่วนตัวครับ มีแชมป์โลกหนึ่งสมัย แชมป์ยูโรกับสเปนสองสมัยครับ หนึ่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็สองยูโรปาลีกนั่นเองครับ นี่คือข่าวอัปเดตของสองอดีตกองหน้าของทีมเราครับ ทั้งเดิร์ก เค้าท์แล้วก็เฟอร์นันโด ตอร์เรสนะครับผม ก่อนจากกันไปครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องเราด้วย ข่าวด่วนหงแดงสดทันทีที่มีข่าว แล้วเจอกันคลิปหน้า จะเรียกว่า Walk Alone ครับ